สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟังนิยายก่อนนอนนะคะ โดย Esther ค่ะ วันนี้นะคะ Esther มีนิยายเรื่องใหม่มานำเสนอนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าชอบยังไงกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสียงโทรศัพท์เก่าที่วางอยู่บนโต๊ะไม้เก่าๆดังขึ้น ท่ามกลางความเงียบงันของบ้าน พิมพันธ์ หญิงสาววัย 27 ปี เงยหน้าขึ้นจากกองเอกสารหนี้ที่กองเต็มโต๊ะ น้ำตาที่เธอพยายามกลั้นไว้ เอ่อคลอในดวงตากลมโต ตั้งแต่พ่อเสียไปด้วยอาการหัวใจวายกระทันหัน เธอก็เหลือเพียงแม่ที่ร่างกายไม่แข็งแรง และหนี้ก้อนใหญ่ที่ถมเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว ธุรกิจเล็กๆ ของครอบครัวที่เคยค้าขายเฟอร์นิเจอร์ไม้กำลังล้มลงต่อหน้าต่อตา คุณพิมพันธ์ใช่ไหมครับ ผมโทรมาจากฝ่ายการเงินของคุณกวิน เสียงชายปลายสายเย็นเฉียบ ราบเรียบจนน่าขนลุก ชื่อที่เอ่ยออกมาทำเอาพิมพ์ใจเต้นแรง กวิน คือชื่อที่เธอเคยได้ยินแต่ในข่าวเศรษฐกิจ ลูกชายคนโตตระกูลธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อันดับต้นๆของประเทศ ผู้ชายคนนั้นไม่เคยเกี่ยวข้องกับโลกของเธอแม้แต่น้อย แต่กลับกลายเป็นเจ้าหนี้คนใหม่โดยไม่รู้ตัว แต่หนี้พวกนี้ มันเป็นของคุณพ่อฉัน คุณคือทายาทโดยชอบธรรมครับหนี้ทั้งหมดโอนไปที่คุณเรียบร้อยแล้วถ้าคุณไม่สามารถชำระตามสัญญาได้ เสียงชายหนุ่มเว้นจังหวะ คุณกวินมีข้อเสนอให้ วันรุ่งขึ้น พิมพ์เดินทางไปยังตึกสูงระฟ้ากลางเมือง ตึกกระจกที่สะท้อนแสงอาทิตย์เจิดจ้า แค่ยืนอยู่หน้าล็อบบี้หรูหรา ก็เหมือนเธอกำลังหายใจไม่ออก ห้องทำงานชั้นบนสุดเงียบสงบผิดกับความวุ่นวายของเมืองด้านล่าง กวินนั่งอยู่บนหลังโต๊ะทำงานตัวใหญ่ ชายหนุ่มวัย 32 สูงสง่าในชุดสูทเข้ารูปสีเข้ม ดวงตาคมเข้มจับจ้องมาที่เธอเพียงแวบเดียว แต่เพียงเท่านั้นก็ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ คุณพิมพันธ์ใช่ไหมครับ เสียงทุ้มต่ำเอ่ยถามราบเรียบ ค่ะ เธอตอบแผ่วเบา กวินเปิดแฟ้มเอกสารอย่างไม่รีรอหนี้ของครอบครัวคุณรวมทั้งหมด 30 ล้านบาท คุณไม่มีปัญญาจะจ่ายในเร็วๆนี้ คำพูดไร้น้ำเสียงแต่กลับกรีดลึกลงกลางใจ ฉันจะหาทาง ไม่มีเวลาให้หรอกครับ เขาตัดบททันที ก่อนจะวางปากกาลงบนแฟ้มเสียงดัง ผมมีข้อเสนอเดียว ถ้าคุณไม่อยากให้บ้านที่อยู่ตอนนี้ถูกยึด คุณต้องมาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของผม พิมพ์เงยหน้าขึ้นมองสบตา ดวงตาของกวินนิ่งสงบ แต่ซ่อนบางอย่างที่เธออ่านไม่ออก เขาไม่มองเธอเป็นคนเท่ากับ แต่เหมือนเพียงหมากตัวหนึ่งบนกระดาน ผู้ช่วยส่วนตัว เธอทวนเสียงสั่น ใช่ ตลอดเวลา จนกว่าผมจะบอกว่าหนี้ของคุณหมดไป บรรยากาศในห้องหนักอึดจนพิมพ์แทบหายใจไม่ออก หญิงสาวกำมือแน่น ความภาคภูมิใจถูกกดทับด้วยความจำเป็น แววตาอ่อนโยนที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับจากพ่อ ผุดขึ้นมาในความคิด สุดท้าย เธอก็เอื้อมมือไปหยิบปากกา เซ็นชื่อในสัญญานั้นอย่างช้าๆ นี่คือจุดเริ่มต้นของพันธะที่ไม่รู้ว่าจะพาเธอไปสู่อิสรภาพ หรือพันธนาการหัวใจที่ยากจะแก้ไข
เช้าวันแรกในฐานะผู้ช่วยส่วนตัว พิมพ์ยืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ในคอนโดเล็กๆของตัวเอง สูดหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาดกับกระโปรงทรงเอเรียบง่าย แม้ไม่หรูหรา แต่ก็เรียบร้อยพอสำหรับการทำงาน หัวใจยังเต้นแรงทุกครั้งที่นึกถึงสัญญาแผ่นนั้น เธอขายอิสระของตัวเองแลกกับหนี้สินครอบครัว ประตูลิฟต์ชั้นบนสุดของตึกกว้างเปิดออกอีกครั้ง พิมพ์ก้าวออกมาด้วยความรู้สึกประหม่า สายตาพนักงานทุกคู่หันมามองราวกับเธอเป็นสิ่งแปลกปลอม เธอได้ยินเสียงซุบซิบแว่วๆ ผู้หญิงคนนั้นเหรอ ใช่ ได้ยินว่ามาเพราะเรื่องหนี้ พิมพ์พยายามไม่สนใจ ก้าวไปเคาะประตูห้องทำงานใหญ่ กวินเงยหน้าขึ้นจากกองเอกสารเพียงชั่วครู่ ก่อนจะพูดเสียงเรียบ เข้ามา ห้องกว้างโปร่งแสงด้วยผนังกระจก กวินในชุดสูทสีกรมเข้ม ยังคงนั่งนิ่งอยู่หลังโต๊ะทำงาน ราวกับราชาที่ครองบัลลังก์ส่วนตัว คุณมาสาย7 นาที แต่ฉัน รถติดค่ะ กวินเลิกคิ้วเล็กน้อย ข้อแก้ตัวไม่จำเป็น ผมไม่ชอบเสียเวลา พิมพ์กัดริมฝีปากแน่น ความรู้สึกถูกดูแคลนแล่นวาบขึ้นมา แต่เธอไม่อาจโต้เถียงได้เต็มปาก จึงเพียงพยักหน้า โต๊ะคุณอยู่ตรงนั้น เขาชี้ไปยังมุมหนึ่งของห้องใกล้กระจกบานใหญ่ที่มองเห็นวิวตึกรับฟ้า หน้าที่วันนี้คือเคลียร์ตารางนัดทั้งหมดให้ผม แล้วเตรียมเอกสารประชุมบ่าย 3พิมพ์เดินไปนั่งลง เริ่มเปิดคอมพิวเตอร์ด้วยมือสั่นน้อยๆ แต่สายตาเธอก็เหลือบไปมองกวินเป็นพักๆ เขามีบุคลิกเย็นชา สง่างามจนใครๆคงยากจะเข้าถึง ชั่วโมงแรกเต็มไปด้วยความกดดัน จนกระทั่ง คุณพิมพ์ เสียงทุ้มเรียกขึ้น คะ เธอสะดุ้งเงยหน้า กาแฟผมหมดแล้ว เธอขมวดคิ้วเล็กน้อย หัวใจพลันเต้นแรงด้วยความหงุดหงิด ให้ฉันชงกาแฟด้วยเหรอคะ ผู้ช่วยส่วนตัวก็คือทุกอย่างที่ผมสั่ง หรือคุณคิดว่าเซ็นสัญญาแล้วจะมานั่งเฉยๆรับเงินไปวันๆได้ คำพูดตรงๆทำให้พิมพ์เม้มปากแน่น ความโกรธผสมความน้อยใจแล่นขึ้นมา แต่สุดท้ายเธอก็ลุกขึ้นชงกาแฟให้เขา เธอวางแก้วลงบนโต๊ะอย่างระมัดระวัง กวินยกขึ้นจิบ ก่อนเอียงคอเล็กน้อย หวานไป พิมพ์เผยยกคิ้วขึ้นน้อยๆ ราวกับไม่เข้าใจ ฉันใส่น้ำตาลตามสูตรปกตินะคะ กวินยกมุมปากขึ้นน้อยๆ คล้ายรอยยิ้มที่ไม่ถึงตา งั้นต่อไปคุณก็ต้องจำรสนิยมผมให้ได้ เป็นครั้งแรกที่พิมพ์รู้สึกว่าผู้ชายตรงหน้าไม่ได้เย็นชาอย่างเดียว แต่ยังมีด้านกวนประสาทแฝงอยู่ด้วย เธอเผลอเบือนหน้าหนีพึมพำกับตัวเองเบาๆ นี่มันผู้ช่วยหรือคนใช้กันแน่ กวินได้ยินชัด แต่กลับไม่ได้โกรธ เพียงแค่หัวเราะในลำคอเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นทำเอาห้องทั้งห้องอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด และนั่นคือครั้งแรกที่การปะทะคารมเล็กๆ จุดไฟบางอย่างระหว่างเขาและเธอขึ้นมา
เสียงเครื่องถ่ายเอกสารดังต่อเนื่องในห้องทำงานเล็กๆ ข้างโต๊ะพิมพ์พัน เอกสารกองใหญ่สำหรับการประชุมบ่ายสามวางกองราวกับภูเขาเล็กๆ หญิงสาวเหงื่อซึมด้วยความกังวล กลัวจะพลาดแม้เพียงน้อยนิด พิมพ์ พี่ฝากเอกสารเซตนี้ให้คุณกวินด้วยนะ เลขาฝ่ายบริหารเดินเข้ามาส่งแฟ้มเพิ่มอีกชุด เธอยิ้มแห้งๆรับมา ทั้งที่ในใจแทบอยากร้องไห้ บ่าย3 โมง ห้องประชุมใหญ่เต็มไปด้วยผู้บริหารและคู่ค้าสำคัญ กวินในชุดสูทสีดำเข้มยืนอยู่ด้านหน้า แผ่นสไลด์ปรากฏบนจออย่างสง่างาม พิมพ์ยืนด้านหลัง คอยแจกเอกสารตามที่ได้รับคำสั่ง แต่เมื่อถึงคิวเอกสารสำคัญที่สุด เธอกลับรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน แฟ้มที่อยู่ในมือไม่ใช่ชุดเอกสารล่าสุด แต่เป็นเวอร์ชั่นเก่า นี่มันเอกสารผิด เสียงกวินดังขึ้นทันที ดวงตาคมหันมาสบเธอในห้องที่เงียบกริบ ผู้บริหารหลายคนเริ่มซุบซิบ บรรยากาศตึงเครียดเหมือนอากาศถูกดูดออกไปจากห้อง พิมพ์หน้าชา มือเย็นเฉียบ เธอรีบก้มศีรษะ ขอโทษค่ะ ฉันจะรีบแก้ไขเดี๋ยวนี้ กวินขบกรามแน่นก่อนหันกลับไปพูดต่อด้วยสีหน้าที่ไม่เปลี่ยน แต่ในแววตาคมเข้มเต็มไปด้วยความไม่พอใจ หลังการประชุมจบลง เขาเดินตรงเข้ามาหาเธอ เสียงทุ้มต่ำ เอ่ยชัดถ้อยชัดคำ นี่คือความสะเพร่าที่ผมรับไม่ได้ พิมพ์ยืนนิ่ง ใจเต้นแรงราวกับถูกตัดสินโทษ คุณทำงานกับผม ถ้าคิดจะอยู่ให้รอด คุณต้องไม่มีข้อผิดพลาด หญิงสาวสูดลมหายใจเข้าลึก ก่อนเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำ แต่ยังเปล่งประกายมุ่งมั่น ฉันอาจพลาดจริง แต่ฉันจะไม่ยอมให้ความผิดพลาดนี้ซ้ำอีก ฉันสัญญา คืนนั้นเธอนั่งแก้เอกสารใหม่ทั้งหมดจนถึงเที่ยงคืน เพิ่มข้อมูลสำคัญที่ทีมงานลืมตรวจสอบ แล้วส่งตรงถึงกล่องอีเมลของกวิน พร้อมคำอธิบายละเอียด เช้าวันถัดมา ขณะเปิดประชุมสั้น กวินหยิบแฟ้มที่พิมพ์จัดการไว้เมื่อคืนขึ้นมา สายตาคมกวาดมองทุกหน้าอย่างเงียบงัน ใครทำอันนี้ เขาถามเสียงเรียบ พนักงานทุกคนเงียบกริบ ก่อนพิมพ์จะยกมือขึ้นเล็กน้อย
ฉันค่ะ ฉันคิดว่าข้อมูลตรงนี้ยังขาดอยู่ เลยเพิ่มเข้าไปเอง ห้องเงียบไปชั่วอึดใจ กวินเลิกคิ้วเพียงเล็กน้อย ริมฝีปากกระตุกขึ้นเล็กน้อยราวกับพอใจ แต่เขาก็ยังรักษาน้ำเสียงเย็นชา คราวหน้าจงทำให้ถูกตั้งแต่แรก พูดจบเขาก็เก็บแฟ้มไว้โดยไม่ตำหนิเพิ่ม แต่พนักงานหลายคนหันมามองพิมพ์ด้วยความประหลาดใจ เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายที่เอกสารที่เธอทำจะถูกกวินนำมาใช้จริง เมื่อเดินออกจากห้องประชุม พิมพ์สูดลมหายใจโล่งอกเป็นครั้งแรก แต่เธอก็ไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังสายตาเย็นชาของกวิน มีบางอย่างเปลี่ยนไป ชายหนุ่มเริ่มมองเธอ ไม่ใช่แค่ลูกหนี้ หรือผู้ช่วยจำเป็นอีกต่อไป
เสียงพูดคุยดังเจี๊ยวจ้าวในงานเลี้ยงของบริษัทหรูหราที่โรงแรม5ดาว แขกผู้ใหญ่ในแวดวงธุรกิจทยอยเดินเข้ามา พิมพ์ในชุดเดรสเรียบสีครีม ยืนตัวเกร็งอยู่ข้างๆกวิน นี่คือครั้งแรกที่เธอถูกเขาพามาออกงานด้วย ในฐานะผู้ช่วย แต่สายตาหลายคู่กลับมองด้วยความสงสัย ไม่เว้นแม้แต่สายตาของคู่หมั้นกวิน ที่ปรากฏตัวในชุดราตรีแดงสด ผู้หญิงคนนี้คือใครคะ น้ำเสียงห้วนจัดดังขึ้น ท่ามกลางกลุ่มนักธุรกิจ พิมพ์ใจเต้นแรง แทบอยากก้าวถอยหลัง แต่กวินเพียงปรายตามอง แล้วตอบเรียบๆ ผู้ช่วยของผม คำพูดสั้นๆทำให้บรรยากาศคลายตึงลงบ้าง แต่เธอก็ยังคงตกเป็นเป้าสายตา ระหว่างงาน พิมพ์เดินไปยังมุมโต๊ะอาหารเพื่อหลบสายตานับสิบ เธอเอื้อมมือจะหยิบแก้วน้ำ แต่ทันใดนั้น ชายวัยกลางคนร่างใหญ่ ที่อยู่ในอาการมึนเมา ก็เดินปรี่เข้ามา คุณ สวยนะครับ มาดื่มกับผมหน่อยสิ เขาพูด พลางยื่นมือมาจับแขนเธอ เธอสะดุ้ง รีบดึงแขนกลับ แต่แรงของเขาหนักเกินไป ฉันไม่สะดวกค่ะ ปล่อย ยังไม่ทันจบประโยค เงาร่างสูงใหญ่ก็ก้าวมาขวางทันที มือหนาของกวินจับข้อมือชายคนนั้น บิดออกด้วยท่วงท่าเฉียบคม เสียงกดต่ำทุ้มเย็นดังขึ้น เธอบอกว่าไม่ คุณไม่ได้ยินหรือไง เพียงชั่วอึดใจ ชายในอาการเมาก็ปล่อยมือถอยออก กวินหันกลับมาหาเธอ ดวงตาคมที่ปกติแข็งกร้าว กลับเต็มไปด้วยแววเคร่งเครียด
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า พิมพ์ส่ายหน้าเบาๆ ทั้งที่หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด ไม่ ไม่ค่ะ ขอบคุณนะคะ เขามองเธออยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะถอดสูทออกมาคลุมไหล่เธอ โดยไม่เอ่ยคำใดเพิ่ม กลิ่นหอมอ่อนๆจากเนื้อผ้าแพงระยับทำให้เธอเผลอใจสั่น เป็นครั้งแรกที่พิมพ์ได้เห็นด้านอ่อนโยนของผู้ชายที่เธอเคยมองว่า เย็นชาและใจแข็งที่สุด และเป็นครั้งแรกที่หัวใจเธอไม่เชื่อฟังอีกต่อไป แต่ในขณะเดียวกัน จากมุมไกล คู่หมั้นของกวินที่ยืนมองอยู่ กลับกำมือแน่นด้วยความไม่พอใจ
เสียงซุบซิบดังแว่วอยู่ทั่วออฟฟิศตั้งแต่เช้าวันจันทร์ เธอเห็นยัง ผู้ช่วยคนนั้นไปออกงานกับคุณกวิน ใช่ แล้วเห็นข่าวในเพจธุรกิจไหม มีรูปหลุดด้วยนะ ยืนใกล้กันเหมือนแฟนเลย พิมพ์เดินก้มหน้าผ่านกลุ่มพนักงานที่กำลังคุยกัน เสียงเหล่านั้นเหมือนหอกแหลมคอยทิ่มแทง แม้เธอพยายามไม่ใส่ใจ แต่หัวใจก็หนักอึ้ง เมื่อเปิดคอมพิวเตอร์ เธอเผลอกดเข้าไปดูรูปข่าว ภาพถ่ายกวินในชุดสูทเข้ม ยืนเคียงข้างเธอที่สวมเดรสครีมเรียบง่าย แสงแฟลชสะท้อน เหมือนพวกเขาเป็นคู่รักที่มางานด้วยกันจริง ๆ พิมพ์รีบปิดหน้าจอ ความร้อนวบวาบขึ้นมาบนแก้ม ฉันแค่ผู้ช่วย แค่ลูกหนี้ของเขาเท่านั้น บ่ายวันนั้น ขณะเธอกำลังจัดเอกสาร เสียงส้นหูกระทบพื้นห้องทำงานก็ดังขึ้น หญิงสาวในชุดเดรสสีแดงเข้ม ก้าวเข้ามาอย่างมั่นใจ ดวงตาคมกริบกวาดมองไปรอบห้อง ก่อนหยุดที่พิมพ์ คุณคงเป็นผู้ช่วยใหม่ของกวินสินะ น้ำเสียงนุ่มแต่แฝงด้วยแรงกดดัน พิมพ์ลุกขึ้นยืนรีบยกมือไหว้ ค่ะ ดิฉันพิมพนิน ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ หญิงสาวเลิกคิ้วขึ้นเพียงนิด รอยยิ้มเย็นปรากฏบนใบหน้า ฉันชื่อการศินี คู่หมั้นของกวิน คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักๆกระแทกกลางอกพิมพ์ แม้จะพยายามฝืนยิ้ม แต่ดวงตาก็เผลอสั่นไหว การศินีก้าวเข้ามาใกล้ เอียงหน้ามองเธออย่างเหนือกว่า ฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจบทบาทของตัวเองดีนะว่า แค่ผู้ช่วย ไม่ใช่อย่างอื่น พิมพ์กำมือแน่น หัวใจเต้นแรง แต่ก็ยังพยายามตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพ แน่นอนค่ะ ฉันไม่เคยคิดจะล้ำเส้น หญิงสาวเพียงหัวเราะเบาๆ ก่อนจะเดินออกไปอย่างสง่างาม ทิ้งไว้เพียงกลิ่นน้ำหอมแรงกล้าที่อบเอาเต็มห้อง เย็นวันเดียวกัน กวินกลับเข้ามาในห้องทำงาน พิมพ์ยังคงนั่งก้มหน้าจัดเอกสาร เธอไม่กล้าแม้แต่จะสบตา ภาพการซินีและคำพูดเมื่อบ่ายยังคงวนเวียนในหัว ชายยุงเหลือบมองเธอเล็กน้อย ดวงตาคมจับสังเกตได้ทันทีว่ามีบางอย่างไม่ปกติ แต่แทนที่จะถาม เขากลับเพียงพูดเสียงเรียบ พรุ่งนี้เตรียมเอกสารไปไซต์งานกับผม เธอชะงักเงยหน้าขึ้น ดวงตากว้างด้วยความตกใจ ฉันด้วยเหรอคะ ใช่ คุณเป็นผู้ช่วยผมไม่ใช่หรอ เขาพูดสั้นๆ ก่อนจะก้าวออกจากห้อง ทิ้งเธอไว้กับหัวใจที่สั่นไม่เป็นจังหวะ และนั่นคือการเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ ที่จะพาเธอใกล้ชิดกับผู้ชายคนนี้มากขึ้น แม้จะมีเงาของคู่หมั้นตัวจริง ตามหลอกหลอนอยู่
แสงแดดยามสายส่องลอดกระจกตึกไซต์งานก่อสร้าง กวินในชุดเชิ้ตสีขาวแขนพับขึ้นเล็กน้อย ก้าวตรวจงานอย่างจริงจัง พิมพ์ถือแฟ้มเดินตามไม่ห่าง แม้จะพยายามจดรายละเอียด แต่หัวใจก็ยังสั่นจากเหตุการณ์เมื่อวาน ระหว่างที่กวินกำลังสนทนากับหัวหน้าวิศวกร เสียงทักสดใสก็ดังขึ้น พิมพันธ์ใช่หรือเปล่า เธอเงยหน้าขึ้น พลันก็เห็นชายหนุ่มในชุดวิศวกรหมวกเซฟตี้สีฟ้า ใบหน้ายิ้มกว้างอบอุ่น ธันวา เพื่อนรุ่นพี่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย พี่ทัน เธอส่งเสียงด้วยรอยยิ้มสดใสเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน ธันวาหัวเราะเบาๆ ก่อนจะเอื้อมมือมาลูบศีรษะเธออย่างสนิทสนม ไม่คิดว่าจะได้เจอกันที่นี่ ดีใจจัง กวินที่ยืนฟังอยู่หันขวับทันที แววตาคมเข้มกวาดมองภาพตรงหน้า มือผู้ชายอีกคนแตะลงบนหัวผู้ช่วยของเขา ดวงตาเรียบเฉยเปลี่ยนเป็นวาวโรจน์โดยไม่รู้ตัว พิมพ์ เสียงทุ้มเข้มดังขึ้น เรียบ แต่กดดัน มานี่หน่อย หญิงสาวชะงัก รีบหันไปขอโทษธันวา ก่อนเดินตามกวินไปด้านข้าง คุณรู้จักเขา เสียงต่ำดัง แววตาเหมือนพยายามควบคุมบางสิ่ง ค่ะ พี่ทันเป็นรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยค่ะ เราสนิทกัน คำว่าสนิทกันทำให้กวินกำมือแน่นโดยไม่รู้ตัว เขาเม้มริมฝีปาก ก่อนเอ่ยเสียงเรียบแต่เฉียบคม เวลาคุณอยู่ที่นี่ คุณคือผู้ช่วยผม ไม่ใช่เพื่อนเล่นของใคร เข้าใจไหม พิมพ์สะดุ้ง เธอกัดริมฝีปากแน่น พยายามกลั้นความน้อยใจ อืม เข้าใจค่ะ กวินหันหน้ากลับไปยังไซต์งาน แต่หัวใจก็กลับเต้นแรงผิดจังหวะ ทำไมฉันต้องไม่ชอบเวลาที่เธอยิ้มให้ผู้ชายคนอื่นด้วย คืนนั้น พิมพ์นั่งรถกลับกับธันวาหลังงานเสร็จ เพราะเขาเสนอจะไปส่งที่คอนโด ขณะนั่งในรถ เธอหัวเราะกับเรื่องเล่าจากสมัยเรียน และในเวลาเดียวกัน บนถนนเส้นเดียวกัน รถยนต์หรูสีดำของกวิน แล่นชะลอจนเห็นภาพผ่านกระจก เธอกำลังยิ้มกว้างอย่างที่ไม่เคยยิ้มให้เขามาก่อน ชายหนุ่มกัดฟันโกรธ หัวใจพลุ่งพล่าน แต่ก็ทำได้เพียงเหยียบคันเร่งแซงไปอย่างเร็ว ราวกับอยากหนีความรู้สึกที่ไม่ควรเกิดขึ้น
เช้าวันถัดมา บรรยากาศในออฟฟิศเงียบผิดปกติ พิมพ์นั่งจัดแฟ้มงานอยู่เงียบๆ หลังจากเมื่อคืนถูกกวินตำหนิเรื่องเพื่อนเล่น เธอยังรู้สึกเหมือนถูกกดทับในใจ ประตูห้องทำงานเปิดออก กวินก้าวเข้ามาในสูทสีกรมท่าเรียบหรู กลิ่นน้ำหอมอ่อนเย็นติดตามตัว เขามองเธอครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยเรียบๆ วันนี้มีประชุมกับลูกค้าใหม่ คุณไปกับผม พิมพ์เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย อืม ค่ะ ห้องประชุมโรงแรมหรู เต็มไปด้วยผู้บริหารระดับสูง ระหว่างการสนทนา ธันวาก็โผล่มาในฐานะวิศวกรที่ร่วมโปรเจกต์ เขาทักเธอด้วยรอยยิ้มสดใสเช่นเคย พิมพ์ มานั่งตรงนี้สิ จะได้จดงานสะดวก เธอเกือบจะขยับไป แต่ยังไม่ทันก้าว กวินกลับพูดแทรกขึ้นทันที ไม่ต้อง เธอนั่งตรงนี้ มือหนากลบเบาๆที่พนักเก้าอี้ข้างเขา สายตาคมกริบไม่เปิดโอกาสให้เธอปฏิเสธ พิมพ์ลังเล แต่สุดท้ายก็ต้องนั่งตามที่เขาสั่ง ใจเต้นแรงอย่างไม่เข้าใจ ระหว่างการประชุม เธอเผลอหยิบปากกาไปเขียนโน้ต แต่ปากกากลับหมึกหมด ธันวาส่งของเขามาให้ทันที เอาไปใช้ก่อนสิ เธอกำลังจะเอื้อมมือรับ แต่ยังไม่ทันสัมผัส กวินก็หยิบปากกาของตัวเองยื่นให้แทน พร้อมเอ่ยเสียงเรียบ ใช้ของผม ทางโต๊ะเงียบกริบไปชั่วขณะ ธันวายกคิ้วขึ้นเล็กน้อย แต่ไม่ได้พูดอะไร ส่วนพิมพ์เองหน้าแดงวูบ รีบก้มลงเขียนโดยไม่กล้าเงยหน้า หลังประชุมเสร็จ เธอเดินออกจากห้องด้วยความรู้สึกอึดอัดเหมือนถูกจับผิดตลอดเวลา ทันใดนั้นเสียงทุ้มต่ำก็ดังขึ้นด้านหลัง เลิกยิ้มให้ผู้ชายคนนั้นได้แล้ว พิมพ์หยุดชะงัก หันกลับมามองด้วยแววตาไม่เข้าใจ ทำไมคะ กวินสบตาเธอ ดวงตาคมวาวลึกเหมือนจะพูดบางอย่าง แต่กลับกลืนคำลงคอ
เพราะมันเสียสมาธิในการทำงาน เขาพูดเพียงเท่านั้น ก่อนก้าวนำทิ้งพิมพ์ให้ยืนใจเต้นแรง ไม่แน่ใจว่าเขาแค่ห่วงงาน หรือห่วงเธอกันแน่ และที่มุมโถง การซินีคู่มั่นที่แอบตามมาดูทุกเหตุการณ์ด้วยรอยยิ้มยืนเฉียบ แววตาเต็มไปด้วยความตั้งใจที่ไม่ยอมเสียกวินไปให้ใคร
วันต่อมาในออฟฟิศ พิมพ์นั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ จัดเอกสารสำหรับการประชุมสำคัญอีกครั้ง แต่สายตากลับวนไปมองประตูที่ปิดแน่นหนา เธอรู้สึกเหมือนถูกจับตามองตลอดเวลา ประตูเปิดกว้าง ทิ้งร่างสูงเพรียวของการศินีเข้ามา เธอในชุดเดรสสีแดงเข้ม ดวงตาคมจับจ้องพิมพ์อย่างที่ไม่เคยเห็นใครมองเธอมาก่อน สวัสดีค่ะ พิมพวัน การศินีเอ่ยเสียงเรียบ แฝงด้วยรอยยิ้มเย็น พิมพ์รีบลุกขึ้นยืนพยายามเรียบร้อย สวัสดีค่ะ หญิงสาวก้าวเข้ามาใกล้ เอียงหน้าเล็กน้อย มองจากหัวจรดเท้า คุณคงเข้าใจบทบาทของตัวเองดีนะคะ ว่าที่นี่คุณคือผู้ช่วยผม ไม่ใช่คนที่จะเข้ามาแทนที่ฉัน พิมพ์กลืนน้ำลาย เธอพยายามเก็บความรู้สึกตื่นตระหนกไว้ ค่ะ ดิฉันเข้าใจ การศินียิ้มเย็น ราวกับเป็นการเตือน ดี แต่ถ้าคุณอยากอยู่ที่นี่ต่อไป คุณต้องระวังตัวให้ดี คำพูดนั้นเหมือนมีดคมเฉือนใจพิมพ์ เธอรู้ทันทีว่าคู่หมั้นของกวินไม่ได้แค่พูดธรรมดา แต่เริ่มวางแผนเล่นงานเธออย่างจริงจัง บ่ายวันเดียวกัน พิมพ์ต้องเตรียมเอกสารสำหรับงานภายนอก กวินเรียกเธอเข้าไป คุณพร้อมหรือยัง เสียงเรียบแฝงความกังวลบางอย่าง ค่ะ เธอตอบ แม้ใจยังหนักอึ๋ง กวินมองเธอครู่หนึ่งก่อนเอ่ย ระวังตัวหน่อย วันนี้คู่หมั้นฉันอาจมีแผนการบางอย่าง พิมพ์เบิกตากว้าง คะ คะ แผนการ เขาเพียงมองด้วยดวงตาคมเข้ม ราวกับสั่งให้เธออยู่ในขอบเขตของตัวเอง และทำงานให้ดีที่สุด เย็นวันนั้นหลังกลับคอนโด พิมพ์นั่งพิงโซฟา สูดลมหายใจลึก มือกำแฟ้มแน่น เธอรู้สึกเหนื่อยเกินกว่าจะรับมือ แต่ก็ต้องยิ้มบางๆกับตัวเอง ฉันต้องเข้มแข็ง เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องงาน แต่เป็นเกมของหัวใจด้วย และในความมืด มุมหนึ่งของห้องทำงาน กวินนั่งจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ เงียบงัน สายตาคมเต็มไปด้วยความคิด ทำไมฉันถึงอยากปกป้องเธอ ทั้งที่ควรจะปล่อยให้เป็นไปตามเกมของชีวิต
เช้าวันหนึ่ง พิมพ์เดินเข้ามาในออฟฟิศด้วยหัวใจหนักอึ้ง เอกสารที่เธอค้นพบเมื่อคืนเกี่ยวกับธุรกิจของพ่อทำให้เธอรู้ว่าหนี้ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มีการบีบคั้นจากคู่แข่งธุรกิจของครอบครัวกวินเอง เธอพยายามจะเก็บความลับนี้ไว้ แต่เมื่อกวินเข้ามาในห้องทำงาน เขากวาดสายตาเห็นแฟ้มในมือเธอ คุณมีอะไรจะบอกผมใช่ไหม เสียงทุ้มเรียบแต่หนักแน่น พิมพ์กลืนน้ำลายก่อนจะยื่นเอกสารให้เขา นี่คือ เรื่องหนี้ของครอบครัวดิฉันค่ะ ดิฉันเพิ่งค้นเจอเมื่อคืนนี้ มันเกี่ยวข้องกับฝ่ายคุณโดยตรง กวินรับเอกสาร เปิดอ่านอย่างรวดเร็ว ดวงตาคมเริ่มขมวดขณะอ่านทุกบรรทัด จนใบหน้าสงบนิ่ง แต่เต็มไปด้วยความโกรธในใจ ทำไมไม่มีใครบอกผมเรื่องนี้ เขาพึมพำเสียงต่ำ ดิฉันไม่รู้และไม่อยากให้เรื่องนี้กระทบงานของคุณด้วยค่ะ พิมพ์รีบอธิบาย หวังให้ทุกอย่างสงบ กวินวางแฟ้มลง เขาหันมามองเธออย่างจริงจัง คุณไม่ได้ทำผิดอะไร แต่ถ้าไม่ใช่เพราะคุณ ฉันอาจไม่รู้เรื่องนี้เลย หัวใจพิมพ์เต้นแรง เธอเริ่มเข้าใจความหมายของสายตาคมตรงหน้า เขาไม่ได้มองเธอแค่ผู้ช่วย แต่กำลังห่วงใยอย่างลึกซึ้ง ไม่นานหลังจากนั้น กวินเรียกประชุมด่วนกับฝ่ายการเงินและลูกค้าสำคัญ เขาตัดสินใจจัดการปัญหาทั้งหมดโดยตรง แก้ไขเรื่องหนี้และความบีบคั้นที่เกิดขึ้น พิมพ์ยืนอยู่ข้างเขา เหมือนเป็นเพื่อนร่วมรบ แม้จะยังเป็นผู้ช่วย แต่วันนี้หัวใจของเธออบอุ่นด้วยความไว้วางใจ หลังประชุมเสร็จ กวินเดินเข้ามาใกล้ เงยหน้าสบตาเธอ คุณทำให้ผมเห็นว่า คุณไม่ได้เป็นแค่ผู้ช่วยธรรมดาอีกต่อไป พิมพ์หน้าแดงเบาๆ แต่กล้าเงยหน้ามองเขาเช่นกัน ค่ะ ดิฉันก็ไม่ใช่แค่ผู้ช่วยธรรมดา ชายหนุ่มพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะยื่นมือให้เธอ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน ในใจพิมพ์รู้สึกได้ชัด ไม่ใช่แค่หนี้ที่หมดไป แต่ความรู้สึกระหว่างเธอกับเขา ก็กำลังเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง
แสงเช้าอบอุ่น สาดผ่านหน้าต่างห้องทำงานกว้าง กวิน ในชุดเชิ้ตสีขาว ยืนอยู่ข้างโต๊ะแฟ้มเอกสารที่จัดเรียบร้อย พิมพ์นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม มือถือแฟ้มแน่น แต่ใจสงบ วันนี้เป็นวันที่หนี้ทั้งหมดของครอบครัวพิมพ์ได้รับการชำระเรียบร้อย ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นถูกเคลียร์หมดแล้ว และเธอไม่ต้องแบกรับความกังวลอีกต่อไป กวินเงยหน้ามองพิมพ์ ดวงตาคมเต็มไปด้วยรอยยิ้มเล็กๆ ที่ไม่บ่อยนัก คุณทำได้ดีมาก ทั้งในงานและในเรื่องของครอบครัวคุณ พิมพ์รู้สึกหัวใจอบอุ่น เธอยิ้มบางๆ ขอบคุณค่ะ และขอบคุณที่คุณเชื่อใจฉันค่ะ ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ วางมือบนโต๊ะข้างเธอ ตอนนี้คุณไม่ใช่แค่ผู้ช่วย หรือผู้หญิงที่ฉันต้องปกป้อง แต่คุณคือคนที่ฉันอยากให้เดินไปกับผม พิมพ์เบิกตากว้าง ก่อนจะเงยหน้าสบตากับเขา คุณหมายถึง กวินยิ้มเต็มตา คราวนี้รอยยิ้มอบอุ่นชัดเจน ฉันหมายถึงความรัก พิมพันธ์ ฉันรักคุณ ไม่ใช่เพราะหนี้ ไม่ใช่เพราะสถานการณ์ แต่เพราะตัวคุณเอง น้ำตาแห่งความสุขเอ่อคลอในดวงตาพิมพ์ เธอเงยหน้ามองเขาอย่างมั่นใจ ฉันก็รักคุณเหมือนกันค่ะ ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้น มือหนาประคองใบหน้าเธออย่างนุ่มนวล ก่อนจุมปิดเบาๆที่หน้าผาก พิมพ์หลับตา รู้สึกได้ถึงความอบอุ่น และความมั่นคงในหัวใจ เวลาเหมือนหยุดอยู่ตรงนั้น ทั้งสองยืนอยู่ท่ามกลางแสงเช้า และในที่สุด พันธะไม่ใช่เพียงหนี้อีกต่อไป แต่เป็นความรักที่เลือกเอง สายลมเบาๆพัดเข้ามาผ่านหน้าต่าง กวินจับมือพิมพ์แน่น จากนี้ไปเราจะเดินไปด้วยกัน พิมพ์พยักหน้า ยิ้มกว้าง นี่คือการเริ่มต้นใหม่ที่ทั้งคู่รอคอยมาโดยตลอด และโลกทั้งใบก็เหมือนสดใสขึ้น เมื่อหัวใจสองดวงมาบรรจบกันอย่างแท้จริง